สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มีเรื่องเล่าบอกกล่าว กัน ผิดเป็นครูรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม การ ลองผิดลองถูก หรือ การทดลองค้นหาความจริง ถ้าภาษานักวิชาการเขาเรียกว่างานวิจัย เป็นการทดลอง จากการตั้งสมมติฐานเบื้องต้น คิดว่า เรามีบ่อน้ำขนาดใหญ่ มีระบบ น้ำโซลาร์เซลล์ และสามารถสูบน้ำขึ้นจากสระ เห็นเขาทำนาปรังกันในภาคอีสานได้ เราก็ตั้งสมมติฐานว่า น้ำที่เรามี น่าจะเพียงพอเหลือด้วยซ้ำ แต่พอมาลงมือทำจริงๆ จึงได้คำตอบชัด มีข้อสรุป ว่า น้ำที่เราคาดการไว้ ที่คิดว่า มันจะ เพียงพอกับการทำนาปรังในฤดูแล้งของภาคอีสานนั้น มันกลับไม่ใช่ เพราะว่า จากผืนนานี้ประมาณการโดยน้ำสภาพน้ำที่มี มันน่าจะ ทำให้ ข้าวนั้นเลี้ยงข้าวไปจน สามารถออกรวงเก็บเกี่ยวได้ แต่พอลงทำจริงๆ จึงจะเห็นปัญหาของมันก็คือ ดินที่เรามีอยู่กับน้ำมันไม่ อุ้มกัน นั่นหมายความว่า ดินที่เรามีเป็นดินทราย น้ำถึงจะลงให้เท่าไหร่ในฤดูแล้งที่ภาคอีสานเนี่ย จะลงไปเท่าไหร่มันก็ไม่พอ ลงวันนี้ก็หายหมด เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งของ ข้าวที่คิดว่าจะได้ มันก็ตาย มันก็แห้งไป เราพยายาม ที่จะ ทดน้ำสูบน้ำจนหมดในบ่อ เพื่อให้เลี้ยงข้าว ได้เกี่ยว จากทุนที่ลงไปเป็นหมื่น ก็ ที่เห็นนี่นะครับ สูบทั้งวัน แต่น้ำไม่ค่อยมี มาดู บริเวณ ที่แหล่งเก็บกักน้ำของเรา นะครับ นี่เตรียม คิดว่ามีความพร้อม เรื่อง บ่อน้ำเก็บกักน้ำไว้ แต่พอทำจริงๆ ปรากฏว่า แห้งนะครับ แห้งนี่บ่อนี้ใหญ่ลึก เป็นบ่อที่ขุดอยู่3รอบ นะครับ จน ที่เราทดน้ำขึ้นไปจนน้ำแห้งขอด แล้วก็มีน้ำออก วันเว้นวันที่จะได้สูบ จากระบบ จัดการที่มี โซลาร์เซลล์ มีแผงโซลาร์เซลล์มีระบบ ดูดน้ำ เพื่อจะใช้นะครับ ก็ยังไม่สามารถที่จะ เพียงพอ ดังนั้น ข้อสรุป การทำนาปรัง ที่ไม่มีแหล่งน้ำอ่างน้ำใหญ่ๆหรือเขื่อน ช่วย จะ ไม่สามารถทำได้เลยเนื่องจากว่าสภาพอากาศที่แล้งจัด ประกอบกับดินทราย น้ำไม่เก็บ สูบวันนี้ก็หายเพราะฉะนั้น ความคิดหรือสมมติฐานที่จะ คิดว่าทำนาแล้วได้ผลนั้น นาปรัง ในภาคอีสานที่ไม่มีแหล่งน้ำใหญ่ ไม่มีน้ำธรรมชาติ ควร หลีกเลี่ยงไม่ควรทำคือพูดง่ายๆว่า ไม่คุ้มทุน ก็ ขอสรุปบทเรียนนี้ไว้เป็นงานวิจัยชิ้นหนึ่งให้กับ พี่น้อง เกษตรกรหรือผู้สนใจที่จะทำนาปรัง นะครับว่า ไม่คุ้มค่า แต่ถ้าเป็นภาคกลาง ที่เขามีน้ำอุดมสมบูรณ์และเป็นดินอุ้มน้ำ หรือบ้านเราที่ เป็นดิน ปนเหนียวบ้างก็จะเก็บบ้างแล้วก็ต้องเป็นแหล่งน้ำที่มากเพียงพอจริงๆถ้าคิดจะทำเอง คงต้องขาดทุนอย่างนี้ครับเป็นประสบการณ์ ในการลองผิดลองถูกเพื่อ ค้นหา การทำมาหาเลี้ยงชีพที่จะช่วย ตัวเองครอบครัวและสังคมที่จะเป็นแบบอย่างได้เพราะเป็นการลองผิดอีกปีหนึ่ง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ